คริสติน่าอากีล่าอายุ ห้าสิบเจ็ด ยังสวยเป็นสาว สองพัน ปี อายุ ห้าสิบเจ็ด สวยสมเป็นสาว สองพัน ปี คริสติน่าอากีล่าปฏิเสธรักเศรษฐีฮ่องกงอดเป็นคุณนายพันล้าน กราบความสวยของคุณแม่คริสติน่าอากีล่าที่ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีแล้ว แต่ความงามยังแป๊ะปังชนิดที่ว่าสาวๆวัยรุ่นบางคนยังอิจฉากันเลยทีเดียว แต่ต้องบอกเลยว่าแม่ตินาไม่ได้เพิ่งมาสวยตอนโตเพราะล่าสุดเจ้าตัวได้ค้นภาพเก่าในวัยเด็กหญิงออกมาโพสต์อวดลงไอจีพร้อมข้อความว่า เห็นเขาลงรูปเก่าๆกันเด็กหญิงคริสติน่าอากีล่าในวัย สิบสี่ ปีพักดื่มน้ำหลังวิชาพละต้องพูดเลยว่าคริสติน่าอากีล่าในวัย สิบสี่ ปีนั้นน่ารักสดใสมากสวยมาตั้งแต่เด็กๆและยิ่งสวยขึ้นตามอายุจริงๆเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องดีว่าเสียงดีของเมืองไทยที่หลายๆคนรู้จักเธอเป็นอย่างดีสำหรับคริสติน่าอากีล่าล่าสุดนี้เผยชีวิตเรียวๆในแบบที่ไม่มีใครเคยได้เห็นมาก่อนเห็นแซบๆบนเวทีระดับ Dancing Queen สภาพอยู่บ้านหลังวังใหม่ มาเล่นขี้ไม่เหลือเขา Dancing Queen Thailand คนนี้ไม่ได้เป็นแบบที่หลายคนเห็นเลยจริงๆในรายการ คริสติน่า เอส Diary ตามติดชีวิตสาวตินาเจ้าตัวมาเล่าว่าเคยตกบ่ออี้ไลฟ์สดกับแฟนๆคนชมหน้าใสเจ้าตัวบอกอารมณ์ดีแถมเคยตกบ่ออี้คิดว่าตัวเองเคยกินไปบ้างหรือเปล่าหรือจะเป็นเคล็ดลับผิวสวยก่อนจะเผยสภาพตอนอยู่บ้านตินาบอกตัวเองก็เป็นแจ๋วล้างขี้กรงนกเอาเป็นว่าเราไปชมกันเต็มๆดีว่าตัวแม่อยู่บ้านไม่เหลือเขา Dancing Queen แถวหน้าเลย ทั้งนี้ยังเผยถึงหนุ่มหล่อระดับซุปตาอย่างหลิวเตอหัวที่บินมาจีบถึงเมืองไทยว่าผู้จัดการเขาโทรมาว่าอยากเจอตินาเราก็ไม่รู้จักถามว่าเล่นหนังเรื่องอะไรผู้หญิงฆ่าใครอย่าแต่เราก็อ๋อแล้วเขาจะมาเจอตินาทำไมเราก็บอกไม่มีเวลาหรอกเดี๋ยวต้องไปซ้อมร้องอีกที่แฟลตดินแดงเขาก็ตามไปเจอเขาก็ให้เบอร์เขาไว้รวมไปถึงเศรษฐีฮ่องกงมาขอดินเนอร์มีจดหมายมาที่บริษัทไปดินเนอร์วันวาเลนไทน์ที่ถ้าพูดชื่อไปนี่คือเป็นบุคคลทรงอิทธิพลของฮ่องกงเลยทีเดียว